พณท่านนายฮาบิเอ เฮราโดมิเล่ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินา กรุงบัวโนสไอเรส ในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอาร์เจนตินา ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสุขสวัสดีและความสำเร็จในหน้าที่และความรับผิดชอบแห่งรัฐทุกประการ ประเทศไทยและสาธารณรัฐอาร์เจนตินา มีมิตรไมตรีอันดีต่อกันเสมอมา ด้วยความเข้าใจและความร่วมมืออย่างกว้างขวางที่มีมายาวนาน นับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันในปี 2498 ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการนำและการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งของท่าน ประเทศของเราทั้งสองจะยังคงสร้างเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือที่ใกล้ชิด โดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนสิ่งแวดล้อมและการเกษตร ให้พัฒนาเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว